สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้คุณครูพิตั๊กมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหมวด วันขึ้นปีใหม่ในกิจกรรม ความหมายและความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่มาให้เด็กๆได้ทำกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ประวัติวันขึ้นปีใหม่ไทย วันขึ้นปีใหม่ไทยได้ถูกปรับเปลี่ยนมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้ง ตามปฏิทินการเปลี่ยนนักษัตรและตามจันทคติได้แก่ วันขึ้น1ค่ำเดือนอ้าย วันขึ้น1ค่ำเดือน 5 วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2432 และ 1 มกราคม พุทธศักราช 2484 ปัจจุบันได้ยึดถือวันที่ 1 มกราเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามหลักสากล และให้วันปีใหม่ไทยไปอยู่ในวันที่ 13 เมษายนนั่นเอง ดังนั้นวันปีใหม่ตามหลักสากลจึงจัดขึ้นในวันที่ 1 มกราและยึดถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ในของทุกๆปีค่ะ วันขึ้นปีใหม่มีความสำคัญอย่างไรบ้าง 1. ครอบครัวได้พบปะพร้อมหน้าพร้อมตากัน 2. ประชาชนมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตามศาสนาของตนเพื่อเริ่มต้นปีใหม่ 3. เป็นโอกาสอันดีที่จะส่งพรอวยพร แก่เพื่อนฝูงญาติมิตรที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานเพื่อส่งมอบความสุขและสานสัมพันธ์มิตรไมตรีที่ดีต่อกัน กิจกรรมที่ทำในวันขึ้นปีใหม่ทำบุญตักบาตรเข้าวัด 2. ประดับประดาบ้านเรือนเพื่อรับปีใหม่ 3. จัดเลี้ยงสังสรรค์รับประทานอาหารกับเพื่อนฝูงและครอบครัว 4. กราบขอพรจากผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ที่เคารพ 5. แลกเปลี่ยนของขวัญส่งพรปีใหม่ให้แก่กัน
ค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความหมายและความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่เป็นอย่างไร เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมและใบงานที่คุณครู ให้ไปด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปถ่ายรูปการทำกิจกรรมส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ